โอเคกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY หกสิบเก้า นะครับผมวันนี้อยู่กับอยู่กับเกม MapleStory M กันเดิมเลยนะครับผม <laughs> เปิดคลิปมาแบบว่างงๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวละคร Sia นะครับผมก็มีคำถามจากตอนที่ผม live stream นะครับผมแล้วก็มีคำถามในช่องคอมเมนต์เนี่ยบ่อยมากเลยว่าตัว Sia เนี่ยควรจะจัดสกิลในลักษณะไหนดีนะครับผมซึ่งในตัวช่องผมเนี่ยก็เคยมีเจ้าตัวคลิป Sia ไว้แล้วนะนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะประมาณ เจ็ดพัน กว่าวิวแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าคลิปนั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เก่าแล้วปัจจุบันเนี่ยทางตัวเกมได้ปรับรูปแบบของการ combo skill Sia เนี่ยนะครับดีขึ้นแล้วก็ง่ายกว่าเดิมเพราะฉะนั้นในคลิปนั้นน่ะผมบอกเลยว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสรุปแล้วกันนะครับคร่าวๆว่าเราควรจะจัดสกิลฟาร์มสำหรับตัว Sia เนี่ยเป็นไปในลักษณะของทิศทางไหนนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นในลักษณะของการจัด combo เอาไว้ฟาร์มมอนนะครับเหมาะกับการฟาร์มเงินฟาร์มมอนนะครับผมซึ่งในส่วนของบอสเนี่ยผมก็อาจจะไม่ให้ข้อมูลนะเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้เล่นตัว Sia เป็นตัวหลักนะครับก็กลัวว่าจะให้ข้อมูลแล้วก็ผิดพลาดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เหมาะกับคนที่จะเล่นตัว Sia ไว้ฟาร์มเงินเท่านั้นเลยนะครับผมซึ่งเซตนี้บอกเลยว่าสามารถที่จะฟาร์มได้ดีมากแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใช้ของประมาณไหนแล้วก็สกิลเนี่ยจะเป็นในลักษณะทิศทางไหนนะครับผมไปลุยโอเคนะครับก่อนอื่นมาดูเรื่องของก่อนละกันนะของเนี่ยวันนี้เราจะมาฟาร์มเป้าหมายเราคือการฟาร์มเจ้าตัว map Starfort หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดาวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับอาวุธเนี่ยผมแนะนำเป็นอาวุธแดงนะครับขั้นต่ำเลยอาวุธแดงนะซึ่งถ้าเกิดยิ่งอาวุธแดงเนี่ยก็จะยิ่งจะเคลียร์มอนไวแล้วก็จะยิ่งไม่ตายนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครที่อาจจะงบน้อยจริงๆเนี่ยก็ใส่เป็นอาวุธเขียวเลเวลตันก็ได้นะครับผมอันนี้สำคัญนะอาวุธเนี่ยให้แดงให้ได้ก็ดีนะครับผมแต่ถ้าไม่ไหวก็ลองเขียวก่อนนะส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นในเรื่องของประดับนะครับผมประดับเนี่ยแนะนำให้เป็นเซตบอสให้ครบเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เซตบอสครบเนี่ยแน่นอนจะได้เลือดนะครับประมาณ สามพัน กว่าๆเลยแล้วก็จะได้เจ้าตัวค่าความแม่นยำอันนี้สำคัญนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาถึงเจ้าตัว map หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดาวแต่ว่าตีหมูเนี่ยไม่โดนนะเพราะว่าเรามีค่าความแม่นยำน้อยนะแต่ถ้าเกิดเราใส่เซตบอสครบเนี่ยนะครับเราจะได้ค่าความแม่นยำเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์เลยทำให้เราตีมอนโดนนะครับผมก็แนะนำให้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชิ้นนะครับสำหรับตัวประดับบอสนะ ต่อมานะครับผม ในส่วนของชุดเนี่ยนะครับผมคืออันนี้เนี่ยส่วนตัวเลยนะผมบอกว่าเทีย Sia เนี่ยมันเป็นตัวเก่งเพราะว่า ผมใส่แค่ของส้มนะครับก็สามารถที่จะบอทในตัว หนึ่งสี่สี่ ได้แล้วอย่างสบายๆเลยนะนี่ไม่ตายแน่นอนนะครับผมเพราะว่า Sia เนี่ย มันจะมีตัว buff ที่เป็น buff เปลือกหอยนะครับ buff นั้นเนี่ยมันจะช่วยลด damage ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็แน่นอนต้องใส่ สีส้มก็ไม่ตายแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอาจจะกังวลนะครับก็แนะนำให้ทำเป็นสีเขียวก็ได้นะ ก็สีเขียวก็ถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ เช่นกันนะถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่มีประดับบอสนะครับก็ เอ่ออาจจะมาเพิ่มเป็นของเขียวสัก สองถึงสาม ชิ้นก็ได้นะครับหรือว่าใครที่มีทุนทรัพย์ก็ทำเป็นเสื้อสีแดงก็ได้นะครับจะได้มีเลือดเยอะๆ การันตีว่าเราจะไม่ตายนะครับผมก็จะของเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมแค่นี้ก็สามารถที่จะบอทได้แล้วนะ อันนี้คือสำหรับของนะครับผมที่เหลือก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูเองนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันที่เรื่องของ skill ก่อนละกัน โอเคนะครับต่อมาในเรื่องของ skill เนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปเก่าเนาะมันใช้ไม่ได้เพราะปัจจุบันเนี่ย Sia มันทำการ combo ง่ายขึ้นมากนะครับปัจจุบันเนี่ย เพียงแค่เรากด skill สี่ครั้งนะครับก็จะติด combo ของน้อง Sia แล้วนะครับสังเกตจากสมมุติตัวอย่างนะกดหนึ่งนะครับสอง สาม สี่นะครับเห็นไหมก็จะเป็น combo ของ skill ของ Sia แล้วนะครับกดง่ายมากนะสมัยก่อนเนี่ยต้องกดถึงประมาณสิบสองครั้งเลยนะปัจจุบันแค่ สี่ครั้งก็ติด combo แล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยเรื่อง skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดเป็นสองแบบละกันนะ เอ่ออันนี้เป็น part หนึ่งละกันนะผม part หนึ่งเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ skill ที่ เอาไว้เอาตัวรอดนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ย เรายัง damage ยังน้อยอยู่นะครับควรจะใช้ skill ในลักษณะไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะ skill ที่หนึ่งเลยที่ผมสำคัญเลยนะครับผมในการที่จะใช้นะสมมุติคุณ damage ไม่เยอะนะครับสมมุตินะสมมุติว่าเราอาจจะของ เป็นของเขียวนะครับอย่างเช่นใช้ตัวอาวุธเขียวนะครับแนะนำให้เป็น ตัว combo ของเจ้าตัวเบราทริกนะครับ skill นี้นะ จะใช้ combo นะครับเป็นเรเรบูมโพนะครับผม skill นี้เนี่ยนะครับเวลาติด combo เนี่ยมันจะทำให้เรา buff เจ้าตัวพลังเวทมนต์นะครับ Magic Attack Damage เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ buff ประมาณหนึ่งนาทีนะอันนี้ทำให้เราใช้ skill อื่นๆเนี่ยนะครับได้แรงขึ้นนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เรา damage ยังไม่เพียงพอนะครับอันนี้ก็ใส่เอาไว้นะเป็นในตัวของ เรเรบูมโพนะก็สามารถจะมา setting ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะเรเรบูมแล้วก็โพนะครับ อันนี้นะผมใส่ไว้แล้วอันหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับผม พระเอกของเราเลยนี่ต้องใส่ตลอดเวลานะครับผมเป็นเจ้าตัว skill น้องเปลือกหอยนะ skill นี้นะครับผมจะเป็นการเรียกเจ้าตัวเปลือกหอยเนี่ยมารอบตัวเรานะ ซึ่งเปลือกหอยเนี่ยก็ เวลาโดน monster ก็จะทำ damage ด้วยนะครับผม ซึ่งแรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็น skill งองแงงนะผมอาจจะไม่ค่อยดีนะ combo ก็จะเป็นเจ้าตัวโพโพแล้วก็เออไม่ใช่ดิ บูมบูมบูมแล้วก็โพนะครับผมบูมสามครั้งแล้วก็โพนะใส่เอาไว้นะครับผม skill นี้คือ skill พระเอกในการเอาตัวรอดนะครับผมเพราะว่า เมื่อคุณเลเวลสูงขึ้นนะครับจะมี Sia เนี่ยจะมีเจ้าตัวการเสริมพลัง skill นะครับ Constellation อันนี้นะครับข้างล่างนี้นะกดมาเลยนะครับผมซึ่งเราจะสามารถที่จะ มา buff ตัว skill เพิ่มได้นะ ซึ่งตัวของเปลือกหอยเนี่ยนะครับมันจะเปิดอยู่ที่ประมาณช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมก็ให้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมากดเป็นเจ้าตัว buff อันแรกนะ มันจะบอกเลยนะครับว่า ลด damage นะครับเมื่อคุณเรียกเปลือกหอยออกมาเนี่ยมันจะลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ถือว่าเป็นเอาไว้เอาตัวรอดนะครับ แล้วก็แบบสองคือการเพิ่ม damage ของตัว skill หอยนะอันนี้ไม่สำคัญนะผมว่าอันนี้ เป็นการลด damage ดีสุดนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับมันจะเปิดใช้ได้เมื่อตอนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆ Sia เนี่ยอาจจะยังไม่อึดนะ แต่พอหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาปรับ ตรง Constellation ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็นตัว buff เปลือกหอยเพิ่มลด damage เข้าไปนะครับ รับรองว่าโหดแน่นอนนะ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ combo นี้นะ บูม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 โพ <laughs> โอเคนะครับผมต่อมานะสุดท้ายที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว skill ตอน hyper นะนะครับเป็นเจ้าตัว skill สมอเรือนะครับผมจะเป็น combo ในส่วนของเรเรโพแล้วก็ลิงนะครับผมผมก็ใส่ไว้อันนี้นะครับผมเซตนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีตัว skill นี้เนี่ย ก็ไปเอา skill อะไรมาใส่ก็ได้นะจะเอาเป็นตัว skill อีซ่าก็ได้นะครับผมนะสมมุติถ้าเกิดเราไม่มีตัว skill hyper นะสมมุตินะครับผม ซึ่งคราวนี้เนี่ยเอ่อตรงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมมาติ๊กนะครับเป็นเจ้าตัว Stellar Equalize นะครับอยู่ที่ตัว skill เวก้านะครับผมเจ้าตัว Equalize เนี่ยหมายถึงว่าจะเป็นการที่เราเรียกใช้ combo นะครับโดยไม่ต้องกด combo เลยนะอย่างเช่นเนี่ยผมตั้งเอาไว้ที่ตัว skill พายุเนาะนะครับก็เวลามันถึง combo เนี่ยมันก็จะกดพายุนะครับแล้วก็ damage ก็เลยมาเลยนะไม่ต้องมานั่งใส่ combo ให้มันยุ่งยากนะครับอันนี้เนี่ย เราก็กดเอาไว้เป็น skill พายุนะครับจะได้ไม่ต้องเอา combo เนี่ยมาใส่ในตัวช่องของการโจมตีนะครับผมประมาณนี้นะครับในตัวในส่วนของ part แรกนะอันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ เอ่อรู้สึกว่า damage เราไม่เยอะนะครับเราก็จะใช้ตัวตัว buff ผีเสื้อนะครับในการเพิ่ม damage แล้วก็มี buff เปลือกหอยเนี่ยเอาไว้ลด damage นะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัว skill สมอเรือเนี่ยเอาไว้เคลียร์มอนด้วยนะ ซึ่งสมอเรือเนี่ยอาจจะมี cooldown ที่เอ่อมากหน่อยนะนะครับแต่ว่าเอ่อตัวพายุเนี่ย เวก้านะครับที่เราตั้งเป็น Equalizer เนี่ยนะครับผมมันก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับตรง skill เวก้าเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ มาปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะนะผมก็จะปรับเป็นในส่วนของ เพิ่มระยะเวลานะครับของของการใช้ตัวพายุนะ ซึ่งใครที่จะไปปรับเป็นเอ่อ damage ก็ได้นะมันก็อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มฮิตเพิ่ม damage นะครับแต่ว่าถ้าอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มตัวของระยะเวลานะครับผมก็ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะเพิ่มเป็น damage หรือว่าเพิ่มเป็น ระยะเวลาของพายุนะครับผมอันนี้คือ part แรกนะนะครับลองเอาไปใช้ดูนะก็เพิ่ม buff โจมตีเวทแล้วก็มีลด damage แล้วก็มีตัวพายุนะครับเอาไว้เคลียร์มอนนะ โอเค โอเคนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ part สองแหละนะครับ part สองเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย damage แรงแล้วนะใส่อาวุธแดงแรงฤทธิ์แล้วผมเราเคลียร์มอนเนี่ยไวแล้วนะผมก็แนะนำให้เป็น combo ประมาณนี้แล้วกันนะ ครับสำหรับ part สองเนี่ยนะครับผมก็จะ เออเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะไม่ขาดเลยตัวตัว skill หอยนะอันนี้เอาไว้เอาตัวรอดนะอันนี้พระเอกของเรานะเราห้ามขาดนะครับตัว combo หอยนะ ก็เป็นนั่นแหละบูมบูมบูมแล้วก็โพนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมก็ตั้งไอตัว Equalizer Equalize นะผมเอาไว้ที่ตัว skill อิซ่านะ skill ที่มันเรียกดาบพายุออกมานะจะเป็นเรียกดาบออกมาปานะครับผม แล้วก็ combo เนี่ยจะใส่เป็นตัวเวก้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นเรเรเรแล้วก็ลิงนะอันนี้นะครับผมใส่ไปใน combo นะ เป็นเรเรแล้วก็ลิงนะครับผมแล้วก็ใส่ง่ายๆเลยนะครับใส่ตัว skill สมอเรือเข้าไปนะครับจะเป็นเรเรโพลิงนะครับผมสามอย่างนี้นะ ก็จะเป็นสามอย่างนะอันนี้เปลือกหอย อันนี้เป็นเวก้าเป็นพายุนะครับผมและนี่ก็เป็นสมอเรือนะครับผมส่วนตัว Equalize ก็ใส่เป็นตัว skill อิซ่าไว้นะหรือว่าจะสลับก็ได้นะสลับหมายถึงว่าสมมุติเราอาจจะตั้งตัว Equalize เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของ hyper ก็ได้นะครับผมแล้วก็ เรามาใส่ไอตัวเอานี้ออกนะครับเอาตัวสมอเรือนะครับใส่เป็น combo ของ อีซ่าแทนก็ได้นะจะเป็นบูมบูมโพลิงก็ได้นะคือเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตของ damage แหละนะครับเราจะไม่ กังวลว่า damage จะเพียงพอแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องใส่ buff ตัวผีเสื้อนะครับผมอันเนี้ยเป็น part สองนะเราไม่สนใจเรื่องของ damage แล้วเพราะว่า damage เราน่าจะพอแล้วแหละนะครับผมก็จะใส่เป็นแนว skill แบบโจมตีซะมากกว่าเน้นแบบ damage combo กระจุยกระจายเผา เอ่อเผากระท่อมระเบิดภูเขาประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะ ก็อันนี้แล้วแล้วแต่เลยนะใครจะใส่เป็น เอ่อ Equalize เป็น skill ปามีดก็ได้หรือว่าจะใส่เป็น hyper ก็ได้นะเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัว skill ปามีดแล้วกัน ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันที่ สนามจริงดีกว่านะว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกัน โอเค สดๆเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องตัดต่อนะขี้เกียจนะครับผม เอ่ออันนี้จะเป็นแบบ part สองนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไว้นะครับผม แบบที่เราของแดงนะ damage เราเพียงพอละใส่อาวุธแดงนะครับผมก็จะจะใส่ประมาณนี้ที่ผมเซตเอาไว้นะ หรือถ้าให้ชัวร์เนี่ยก็ใส่ part หนึ่งก็ได้นะ ไอตัวไอตัว part หนึ่งเนี่ยนะค่อนข้างจะเป็น combo ที่โอเคสุดแล้วผมว่านะ ถ้าเกิดคนที่เอ่อเล่นใหม่เลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ standard นะครับ เอาตัวรอดแล้วก็มี buff damage ก็โอเคนะ มาเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่เราอาวุธเราแรงแล้วนะครับ ก็จะใส่ได้นะ โอเค ลุยกันเลยนะครับผม แบบน้องหมูครับ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังทำทำ combo ไปนะครับผมพวก combo เก่าๆ อย่างเช่นพวก combo ที่เป็นน้องกบนะครับผมหรือว่าน้องกระต่ายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกมานะ แต่ว่าอาจจะออกมาน้อยหน่อยนะครับผม อันนี้อาจจะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้มัน combo ก่อนนะ เพราะว่าคนในตี้เขาก็เรียงมอนกันนะครับมาแล้วอ่ะอันนี้คือ skill เปลือกหอยนะ อันนี้ก็คือเราลด damage แล้วเห็นไหมว่าจะโดนตัวของหมูเนี่ยนะครับ ต่อยเบามากนะมาแล้วนะครับมีเวก้านะครับ มี skill ปามีดนะครับ เราโดน damage เนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะ คือคุณคิดดูว่าเราใส่ของส้มอะแล้วเราโดน damage ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อะถือว่าน้อยมากเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะ เห็นไหมว่าจะมีตัว skill เอ่ออ่าเมื่อกี้มีมี buff มี buff ผีเสื้อด้วยนะ คือ buff เก่าๆเนี่ยมันก็ถูก combo ออกมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเซตนะ ซึ่งอาชีพ Seer เนี่ยเราไม่ต้องใส่สัตว์เลี้ยงนะ เพราะว่าตัว Seer เนี่ยมันมีแค่สอง buff นะครับ ซึ่ง buff เนี่ยมันก็เป็น buff ที่ไม่เท่าไหร่นะ จะเป็น buff ของไอตัวเพิ่ม damage นะครับ เป็นเป็นตัว buff ที่เพิ่มตัว critical นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แล้วก็จะเป็น buff ในส่วนของเพิ่มเจ้าตัว เอ่อ เรียกอะไรอะเป็น buff เพิ่ม damage สุดท้ายนะครับของตัว skill หลักอะซึ่งอันนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ส่วนตัวผมก็ใส่แค่สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงแจกนะ เป็นน้องหมานะครับที่แจกมาฟรีๆเลยก็ใส่เอาไว้ประมาณนี้นะ เห็นเลยว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยนะ แล้วก็ก็แค่นี้นะครับผม เรียบร้อยนะ สามารถที่จะบดอย่างสบายใจเลยนะ เพราะว่าไม่ตายแน่นอนนะครับผม โดนหมูต่อยประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะได้เอ่อมาจากการที่เราใส่เซตบอสครบนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัว buff น้องเปลือกหอยนะครับผม ประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่มีอาวุธแดงนะครับ ก็ให้ไปใช้ในส่วนของ skill part หนึ่งนะ ที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้คือ skill สำหรับ part สองและคนที่มี damage นะครับผม ส่วนสมมุติในตัวอัญมณีนะครับผมถ้าเกิดเราเป็นคนที่อาจจะเอ่อเก็บเวลเนี่ยก็ใส่สีเหลืองนะครับ ถ้าเราเก็บตังก็ใส่ speed นะครับแต่ถ้าเรา damage ไม่พอเนี่ยก็ใส่สีเขียวนะครับเอาไว้เพิ่ม damage เวทนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Sia นะถือว่าน่าจะ พอสมควรนะผมว่าน่าจะโอเคแล้วใครที่ลองไปใช้เนี่ย ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับใส่แค่ของส้มเนี่ยก็ สบายบรือแล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละอาจจะนานหน่อยนะแต่ว่าผมว่า น่าจะให้รายละเอียดนะครับเพียงพอนะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ ใส่อาวุธแดงนะครับใส่เซตบอส ชุดเนี่ยถ้าเกิดมีเซตบอสก็ใส่ชุดสีส้มก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มี ก็ใส่สีเขียวสัก สองสาม ชิ้นเลยนะครับผมอาวุธเนี่ยถ้าเกิดเป็นอาวุธเขียว ก็ให้ใส่ buff ผีเสื้อนะครับแต่ถ้าเกิดเราอาวุธแดงแล้วนะครับก็ใส่ combo ประมาณนี้นะครับคุณจะ เลือกใช้เป็น combo part หนึ่งหรือ part สองเนี่ยก็ได้นะครับที่เหลือเราก็มานั่งทดสอบดูในสนามจริงนะเฮ้ยเราบดไปเนี่ย ตัวละครเราตายหรือเปล่านะครับเราจะต้องมาปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็ ต้องมาทดสอบด้วยตัวคุณเองด้วยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูล detail ของเนี่ยที่มันแตกต่างกันนะครับผมเอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามไปด้วยเรื่อยๆนะเราจะมีคอนเทนต์กับ MapleStory M เนี่ย ไปอีกยาวๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะไว้เจอกันบ๊ายบาย